ฟักครับฟัก ซุ้มฟักครับซุ้มฟัก มีระบบน้ำหล่อเลี้ยงไว้ตลอดนะครับ นี่ครับ ปลูกต้นฟักแบบนี้แล้วก็ทำเป็นหลุมไว้ ปล่อยน้ำหยดไว้ตลอดเวลานะครับ ต้นฟักเราจะได้ไม่ตาย มีแต่ลูกใหญ่ๆครับ ฟัก